How you feel?
Good, good. Ready. I'm ready.
พร้อมซ้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ ต้องไปเตรียมตัวข้างในก่อน
โอเคครับ เชิญครับ
ครับ
อ่าฝนตกแล้ว
ถ่ายอะไรนี่
เรียวๆ คนดูอยากดู
จริงเหรอ วันนี้ก็อากาศดีครับ ซ้อมที่สนาม ที ซี หนึ่ง ซึ่งเป็นสนามซ้อมที่ดีที่สุดสำหรับ บี จี นี่ดูมาแล้ว โอ้โห แต่ก็ไม่ดัง พวงพวงมาลัยซื้อมาแสนสองแสนแล้วเนี่ย อยากไปแคมปิ้งกันแล้วครับหนึ่งทีแล้วก็มีพี่มุ้ยมีเก้งเงี้ย แต่เก้งอาจจะมึนหน่อย
แล้วเดี๋ยวครับ เมื่อกี้มีคนแซวว่าแต่ทำมาเป็นแสนมันไม่ดังเลย
อ๋อ น่าจะไม่แต่แหละ น่าจะ live สดเหรอ ดูว่า live สด
แล้วครับ สวัสดีครับ
Other side, uh, oh, let, let is two, right? Yes, yes, yes. You can, can. It's I did. You did right? You did this, and then when you did already, come to here for the upper. Yeah. Make some side. For in the story, you glycogen.
Like yesterday.
Yeah, yesterday you do this cool. Push, okay. ของฟังมาเนี่ยสองเซตเท่านั้นนะเพื่อนเห็นปะ extension ยี่ห้าทีต่อข้างต่อข้างนะไม่ทำเยอะครับ
แฟนคลับชอบคู่นี้
ก็บอกแล้ว extrovert เนี่ยเขาแกล้งทำเป็น introvert ทำเป็นซึม รู้จักจ่าบ๊อบลีสแวกเกอร์ป่ะ เนี่ยพี่ชายผม
กี้ยังพูดอยู่เลย เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
ยังไงไงท่าไง
เจ๊ซ้าย ขวา พี่มุ้ยอย่างเงี้ยจริงคอเกมนะนี่หัวหน้าผมแต่ผมเกมนี้ผมค่อนข้างที่จะโหดนิดนึง
หมดไปเท่าไหร่
ก็หมดไปเยอะแล้วพี่ชายอย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
เดี๋ยวให้พี่มุ้ยขอ
ขอใครอ่ะ
ขอใคร นายไงสปอนเซอร์
นี่ พูดไม่ค่อยเต็มปาก
เฮ้ย มาเล่น มาเล่นมา
ช่วยแล้วเนี่ย
เสมอเสมอ
อยู่บุรีรัมย์ชื่อฟุก พอมาอยู่ปทุม บีจีชื่อแอชลี่
ใช่ใช่ป่ะที่เขาบอกนี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อฟุกครับ
ชื่อฟุก แล้วมาอยู่นี่ชื่ออะไร
ตอนอยู่บุรีรัมย์ชื่ออะไรฟุก
ชื่อฟุก
อ่ะพอมาอยู่นี่
แอชลี่
เออ ไม่ได้แบบปั่นเรื่องอะไรนี่เรื่องจริง
เอาฟังพี่แล้วเอา ผมชื่อแอชลี่อยู่แล้ว
โอ้โหคลาสสิก เฮ้ย ซื้อเบสิกมาจากเซเว่น เป็นกระป๋อง
ใครชื่อซาลาเปา
ไอ้แล้วไงก็ดูหน้านี่ นี่ถ้ามันโกนหนวดนะคือหน้ามันกลมเหมือนซาลาเปาเลย
หน้าเหมือนเป็นมากหน้าเหมือนเป็น
โอ้โหลาบูบูอ่ะ เฮ้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยเร็ว
ลูกเก่งอ่ะ
พี่เก่งโชว์หน่อย เน่เน่เน่ เน่ นี่คือ signature ของเจ้าเท่นะครับ กี่ปีกี่ปีก็ต้องลูกนี้
ต้องมีนะต้องมี
ต้องมีต้องมี
โอ้โห ใส่รองเท้ากัปตันมาด้วย
กัปตันอเมริกา
で今日は、えー、プリベンション
วันนี้เดี๋ยวเริ่มตรง
アジリティだとポゼッションして
possession
まあ、セットプレー最後やるんだけども、その前にね、でもアタッカーは数的優位での攻撃崩しになるんで、あの相手のねタックルにく絡まないように予備動作からタイミングが合えばね。
กับการพวกแนวรุกนะเวลาจังหวะเข้าทำพยายามเรียกบอลหรือว่าหาจังหวะทำให้เร็วเพื่อป้องกันการโดนคู่ต่อสู้เก็บเหมือนกันนะครับ
โอเค行きましょう。
โอเค let's go.
Put behind, put sit down same.
แอลลี่โผล่หน่อย
You stay. Yeah, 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 yes, yeah, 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 yeah. One.
ช้างจัด ช้ากว่าก็ต้องใช้เชิง ไอบีให้ทัน มัวแต่คุย เขาช่างจัดเลยเมื่อกี้กะสองแน่เลย
เฮ้ยสองสองไปไหน ฟาว
Vai, vai, go back, go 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 yo. Vai, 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 go, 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 go. Okay, vai. Hop. Okay, go, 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 vai, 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 vai. Okay. Vai. Go, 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 go. Okay. Go, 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 vai. Up. Vai, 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 go, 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 go. Hey, Bob.
Vai, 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 ok. Vai, vai, Mark, vai, Mark, vai, Mark. Yes, go, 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 Raniel. Vai, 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 go, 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 go. Ok, change, go, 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 go. Vai, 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 go, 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 T, go, T. Yes, go line. Yes, go, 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 go. Vai, go, ok. Vai, go, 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 go. Yes, go for it. Yes, go, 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 go. Okay. Nice, go, go, go. Nice, nice. Go, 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 go. Okay.
จะขาดเอาเมสซี่เปลี่ยนเป็นสีขาว สีทองแล้วเจ็บข้อเท้า
ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าฟุตบอลเลยเนี่ยโอ้โห ฟุตบอลเลยเนี่ย นี่ หนึ่งสองสาม เฮ้เฮ้เฮ้หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าไปหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก
ได้จะขาด
赤がこの赤が
ไม่ไป support ถูกแล้วแหละ
二列目に食いついてれば弾けばもうフォワードに入れ、入れられるよ、ワンタッチ。
ครับตัวตรงกลางพยายามเล่นกับตัวบอลให้เร็ว
Middle player try to make a quick combination with the target man.
อย่าแปะคืนหลังอย่างเดียว ทีเคนแก้ไขเอา เฮ้ยตูด ให้เสียงกันด้วยตูนมาข้อตูนมาข้อ โอ้ลาเนียล nice ลาเนียล Go, go, go.